Homeland Security นะครับ ซึ่งเราได้มีการทำงานร่วมกันอยู่ อย่างต่อเนื่องนะครับ ทั้งคดีที่เป็นอาชญากรรมในประเทศไทยและอาชญากรรมในต่างประเทศนะครับ เรามีความร่วม
เป็นตัวแทนนะครับแนะนำแต่ละท่านนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้บัญชาผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับพลตำรวจโทจิรภพ ภูริเดชนะครับ พร้อมด้วยที่นั่งข้างท่านด้านซ้ายนะครับ ด้านขวามือท่านผู้บัญชาการนะครับ พลตำรวจตรีอนันต์นานาสมบัติ ผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามการทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค นะครับ หลังจากนี้ก็ขอเชิญเรื่องการแถลงข่าวสวัสดีครับ
ครับก็สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ วันนี้นะครับเป็นการแถลงข่าวที่ไป นอกราชอาณาจักรนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบหกกลางคืนนะครับ จากตอนที่แล้วที่ผมบอกว่าเขาไปดูไบนะครับเราก็สืบสวนต่อจนทราบว่านะครับ พอถึงประเทศไทยเราก็ดำเนินการจับกุมดำเนินคดีนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวเรียนเชิญ
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าที่เขาเปิดขายนะครับพี่ป้อมหมายถึงว่าเขาต้องการเปิดขายเพราะว่าเขาแบบไปต่อไม่ไหวแล้วแล้วก็ต้องการที่จะเอาเงินจากการ
ตู้เลยเนาะ
ได้ดูทีเดียวเนาะ ดูสิตัวเองด้วย เลยครับเนาะ
เอาไว้ตรงไหนก่อนดีครับ
เอาที่พี่สบายใจได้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 
เข้าไปข้างในก่อน
ไปตามลงเลยเรา
ย้ายให้เด็กตามขบวนไปเลยก็ได้